การพนันเป็นสิ่งไม่ดีแนะนำว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าลิลองไปเล่นตามเป็นอันขาดระวังจะหมดตูดได้นะ ถ้าดูก็ดูใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคนใครไปเสี่ยงโชคเองแล้วเสียก็อย่างงอแงแล้วกันเพราะว่ามันมีได้มีเสียนะจำเอาไว้ไปสวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ เราจะไปจัดโป๊กเกอร์ กันอีกสักหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะ มีคนถามว่าไอ้12 ล้านไอ้คลิปที่แล้วอ่ะเงินจริงหรือเปล่าพี่ ก็คือมันเป็นเงินจริงที่แปลงเป็นชิปนะครับ เนี่ยเงินจริงผมมีอยู่ 20,084 บาทแปลงเป็นชิปก็อยู่ที่8 ล้าน 6คือ1 บาทเท่ากับ430 ชิปประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาห้องเล่นกันซะหน่อยเอา สายไหนดีวะ เจอพวกขายใหญ่หรือไงดี ซื้อชิปสูงสุดแป๊บหนึ่ง เอาเข้า4 ล้านเหรอ ก็ได้นะเผื่อไว้ <laughs> เผื่อเจ๊งห้องนี้ก็ได้ ไปโอเคมีโต๊ะว่างพอดีเข้าไป4 ล้านก่อน มา ก็สไตล์ผมมันสายมั่วอยู่แล้วนะซื้อแจ็คพอต500เอาแล้วไง สไตล์ผมมันสไตล์สายมั่วนะครับไม่ใช่แบบว่าเซียนอะไรอย่างนี้นะ ผมเห็นบางคนจะแบบว่าเหมือนจะเป็นเซียนนะครับบอกว่าเอ้ยถ้าเล่นกับผมนี่หมดตัวไปนานแล้วเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าให้ไปเล่นกับคุณเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าผมอัดคลิปเนี่ย แล้วเอาจริงๆอัดคลิปมันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าสไตล์ผมคือไม่ว่าจะเล่น 9K อะไรกับเพื่อนเนี่ยแม่งก็รักไก่กันแบบนุกๆอะครับ บางครั้งไพ่ยังไม่เปิด ก็สู้ดิมาวัดใจไปดิใครดวงดีไพ่ก็เข้าคนนั้นก็ได้ไป ง่ายๆเพราะว่าไพ่มันยังไม่เปิดมันยังไม่รู้หรอกครับว่าใครจะชนะต่อให้มีเทคนิคอะไรถ้าเกิดว่าไพ่ไม่เข้า มันจะชนะกูได้ยังไงวะจริงไหม ถ้าเกิดว่าจะมาท้าผมเล่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ไปเล่นแล้วไปนั่งรอคุณไพ่เข้าอะไรเงี้ยเออาร์มอบเออาร์มอบอะไรเงี้ย มันน่าเบื่อครับแต่ถ้าเกิดว่ามาปุ๊บ สู้กันทุกเปิดอะไรอย่างเงี้ย ได้ พร้อมเลย มีตังค์ให้แดกเลยถ้าเกิดจะเอาแบบนั้นนะ ผมไปเล่นเทคนิควิเคราะห์ผมสู้พวกเซียนๆไม่ได้หรอกครับ โอ้ยชิบหายมันมี3ไม่เอาก็ได้ก็คือผมสู้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิด แต่คู่9มันก็ทำหาอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ คู่9คู่3มันอาจจะถือยักษ์ก็ได้หรือไม่ก็3นั่นแหละผมสู้ไม่ได้หรอกอย่าท้าผมเลย <laughs> ผมก็เล่นหนุกๆนะครับ
บางครั้งไพ่ยังไม่เปิดเราไม่รู้หรอกว่าใครแม่งจะเป็นฝ่ายชนะจริงไหม ผมอาจจะถือ2-7ก็จริงแต่ถ้า เปิดมาแม่งมี ตอง7อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตอง2แล้วมี7อีกใบหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็ฟูลเฮาส์แล้วไง คือมันไม่มีใครรู้ไงว่าไพ่แม่งจะเข้าใครอ่ะ ถ้าจะมานั่งวิเคราะห์แล้วบอกว่าเอ้ยอันนี้เล่นไม่ถูก เล่นมั่วหมดตูดอะไรเงี้ย อ่ะก็แล้วแต่ก็อาจจะหมดตูดจริงๆอย่างที่เขาว่าก็ได้ แต่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันครับผมมั่วทุกอย่างผมเล่นบาคาร่าผมก็มั่วผมไม่เคยไปอ่านไปดูเขาไพ่ไปอ่านกราฟอะไรพวกนี้ไม่เคยนะครับถ้าใครติดตามผมผมมั่วหมดอะ เพราะถือว่า ดวง สำคัญที่สุด ชิบหายไม่มีหาเลย เอาไงไอ้หนุ่ม ตรวจสอบไป ถือว่าดวงแม่งสำคัญที่สุด ดวงดีก็ได้ไป แหม่ม10โอเค เอแจ็ค ซะหน่อยปะ <laughs> ซะหน่อยปะ <laughs> ซะหน่อยปะ ถ้าเกิดผมใส่เยอะมันก็ไม่สู้เอ้ย เอางั้นเลยเหรอเพื่อน มึงมีเอ็ดอีกใบหรือเปล่าวะ อู้ หรือมึง ในนี้มันจะสู้อะไรได้วะ เฮ้ย ถ้าเองจะเอาอย่างเงี้ย อย่างนี้ไปเลยดีกว่า เองมีไพ่อะไรวะ ผมมีตองเอ็ดอะ เผลอเอ็ดเข้าอีกใบก็โฟเรียบร้อย เฮ้ยเองสู้ขนาดนี้แล้วเองจะหมอบไม่ได้ ปะโท อะไรวะ คิดว่าเจอคนจริงเข้าแล้วเนี่ย แม่เจ้า ตามไป จริงๆมันมาแบบนั้นมันน่าจะ สักหน่อยนะ ผมยกไปแม่งยกกลับผมยกไปแม่งยกกลับอย่างเงี้ย อุ๊ย มึงมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมสู้ให้ดูไม่งั้นผมไม่รู้หรอกว่าไพ่แม่งอะไรมันก็คงจะดีในระดับหนึ่งมันไม่งั้นมันก็คงไม่เทออกมา หรือมึงกะจะกิน <laughs> โอ้มีคนสู้ว่ะไอ้หนุ่มนี่รอบนี้เป็นคนจริงเว้ย มี7ว่ะ ถ้ามาถึงขั้นนี้แล้วมันก็ต้องหมดเป้าวะ เอ็งเหลืออยู่แค่นี้อย่าเหลือไว้เลย นะ อุ๊ย <laughs> อ่ะ แม่งถือเอ็ดหัวใจ6หัวใจ แม่งก็คิดว่าแม่งจะชนะ ไอ้บ้า คือไพ่ยังไม่เปิดเว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้โอ้โห ผมอยากเทมากเลย ว่าแต่จะมีใครสู้เปล่า เดี๋ยวยกไปขำๆก่อนละกัน เกทับแม่งไป อู้ เจอคนจริงเข้าให้แล้วเพื่อน อย่าบอกว่ามันคู่เอด คู่เอดแล้วไงถ้าเกิดว่าก้าวโผล่ตรงนี้ มันก็เป็นของเรา <laughs> อ้าวไปซะแล้ว อ่ะ เทมาดิแน่จริงอ่ะ คนจริงเปล่า คนจริงเปล่า มึงอย่าอย่างนี้กูสาคาดหวังกับมึง โอ้ ไปแล้วไปแล้ว คิดว่าแม่งของจริงเดี๋ยวตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ว 26,000 กำไรมา 6,000 ครับ แม่งเสียดายว่ะ แม่งไม่สู้อ่ะไอ้ห่าตังก็เยอะ โอเคมันอาจจะเป็นเซียนวิเคราะห์ก็ได้นะมันก็เลยไม่สู้ มา อะไรก็เกิดขึ้นได้ ว้าย ถ้าใครมี10คือจบข่าว พวกเองไม่มีหรือเปล่าน่ะ ฮะ อุ้ย ตายแล้ว เนี่ย มึงลีลาจะหมอบก็หมอบเลย ว้าว กูไปก็ได้ <laughs> มัน เผื่อมันมี10อ่ะขอดูไอ้สองคนนี้มันสู้กันหน่อยวะ มึงอย่าหมอบหนีล่ะ โอ้แม่เจ้า มันต้องมีคน full house สักคนอะ ไอหมอนั่นแหละ เอ้า ไอเชี่ยสู้มาขนาดนี้มึงไม่ดูไพ่มันวะ โอ้ น่าเสียดายครับ แต่มันไม่ผิดหรอกผมก็บ่นไปงั้นแหละ การเล่นใครการเล่นมันนะ แต่แค่น่าเสียดายที่มัน ไม่รู้ว่าไพ่แม่งมีอะไร มันอาจจะมีดีจริงๆอาจจะ full house จริงๆก็ได้ หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ มา ว้าย ไม่มีแววเลยอ่ะ โอ้โห โอเคมีคนสู้แล้วผมไปละ โดนเข้าให้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เราโอเคผม เอามา 20,000 ถ้าเกิดได้กำไรสัก10,000ก็โอเคละ สัก10,000ก็เลิกแล้วมาเล่นขำๆเฉยๆเนาะ แต่มันจะได้หรือเปล่า เพราะบางจังหวะถ้าเราไพ่ดีแล้วแม่งไม่สู้ก็เสียดายอ่ะมันก็จบอ่ะ เอาเลยเหรอลวกเพี้ย แต่ตังมันมีไม่เยอะอะตามไป ตังมันมีกันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ว้าว ถ้าพี่มาขนาดนี้ ยัดเลย อย่าไปหยอง มีคนสู้9กับ ไอ้เชี่ยสเตท8เสือกโผล่ไปสุดท้ายเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ผม2คู่ยังโดนแม่งเลย เพราะว่าใบสุดท้ายที่เปิดมาน่ะเข้าทางมันพอดีเนี่ย ฮะ คือดวงมันได้ไงครับ ตามไป มันไส้ว่ะเดี๋ยวไปหาโต๊ะขาใหญ่เล่นดีกว่าว่ะ เปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยน ยัง ตามไปก่อน ผมมอบ เปลี่ยนโต๊ะดีไหมวะ เปลี่ยนแม่งเลย หาห้องแป๊บครับ มีห้องนี้มีอยู่คนเดียว เอ้า เมื่อกี้ดูมันมีอยู่คนเดียว ทำไมเข้ามาเต็มแล้วอะ ขั้นต่ำ50,000 เอ้ย ไม่ใช่ขั้นต่ำ2 ล้าน สูงสุด10 ล้าน ซื้อเข้า มีใครลุกไหม ไอเนี้ยน่าจะลุกไปนะ เหลืออยู่แสนเดียวอะ แต่ว่าตังค์มันก็มีกันไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวหาโต๊ะที่มันขายใหญ่กว่านี้แป๊บนึงครับ เผื่อเจอคนจริงชอบเท นี่เลย โต๊ะนี้ดีกว่า มา เอาเข้าแม่งหมดหน้าตักเนี่ยมา นะตอนนี้เราเหลืออยู่ 22,800 บาท วัดแม่งเลย แต่ถ้าใครเทก็นั่นแหละ มูลค่า 22,000 อ่ะ สุดท้ายแล้ว โอ้ คู่คิง สู้ขัดใจ <laughs> คนมันมาเพิ่มว่ะ คงจะสนุกขึ้นนะ โชะ ซะหน่อย ขอนิดนึง เอ็งมีตังเยอะ ลงมาเลย นิดเดียวเอง เออ เออ ไอหมอนี่ว่าไง เออ <laughs> คู่เอ็ดมาแล้วว่ะ อยู่ที่ว่าเราจะล่อยังไงให้มันเท ยกแม่งดิ มึงมีอะไรวะ เอ็ดเข้าอีกใบหรือไม่ก็9หรือไม่ก็คิง ตรวจสอบเองมีอะไรเปล่า ขอกินได้ไหมกองกลางไม่ต้องมาสู้กันหรอกมา ขอกิน เรียบร้อยแจ๋วครับ <laughs> กินนิ่มกินนิ่ม โอเคจาก 22,000 โอเคขึ้นมา 30,000 แล้วมันเข้าเป้าที่ผมต้องการแล้วอะ เลิกดีไหมอะ เลิกดีไหม คู่6ยังไงต่อ จะมี6อีกใบไหมอะ ลองดูก็ได้ แต่อย่าใส่หนักกว่านี้ถ้าไม่เปิดมาเป็น6อีกใบนะไม่เอาแล้วนะ โห ไปกินลังแตนที่ไหนมาเนี่ย3 เอ็ดเรียบร้อยดีแล้วล่ะที่เราไม่สู้อะ เจอฟลัดเข้าให้ ว่าจะเลิก ไม่เลิก เฮ้ยเลิกดีกว่าว่ะ เหลือ 29,000 ได้กำไร 9,000 น่ะ เอางี้ขออีก นิดนึง คือถ้าเกิดจะให้ผมแบบ เล่นรอไพ่จนกว่าจะ ไพ่มันจะดีมันก็ได้อะ แต่กลัวคนดูจะเบื่อเว้ย แล้วมันก็ไม่ใช่นิสัยผมไม่ใช่สไตล์เราอะ ถ้านั่งรอเรื่อยๆนะผมคิดว่า ถ้าเกิดว่ารอไปรอมาไพ่เข้าเราแต่ไม่เข้ามันมันก็ไม่สู้เราอยู่ดี อุ้ย กล้าเทกูเปล่ามึงอะ ยังไม่เทหรอกพูดเล่น ยังไง หูย พี่เขามีอะไรวะเนี่ย มากับกูเลยมึงอะ มาเลย คู่7เหรอชิบหายแล้วแจ็คคิงว่าไงแจ็คคิงว่าไง จบ หมดตูดครับ ถือว่าดวงมันดี <laughs> คือถ้ามันเข้าแจ็คคิงจะบอกว่าเนี่ยมันมีคู่7มันไม่ได้เท่าไหร่เลยถ้ามันมีแจ็คคิงโผล่มา ก็นะ โอเคไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ หมดไป ผมหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่ 1,890 ไอชิบหายเอ้ย แจ็คคิงไม่โผล่มาเลย เสียดายที่ มันโอ้ดวงมันไม่ใช่เราอ่ะเนาะ ไอเชี่ยคู่คิง บ้าไปแล้วไปครับผมแยกย้ายขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้เป็นไงได้กำไร10,000ไม่เลิกงามไส้ไหมล่ะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ